มาจ้ามาวันนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดเดือนมีนาเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ กันนะ อ่าวันนี้มีสามนอยแล้วก็ลาวเนาะ เสาร์อาทิตย์แอดไม่ได้ลงอีกแล้ว ก็ ติดธุระเนาะเลยลงได้แค่วันธรรมดาเนาะวันจันทร์ถึงศุกร์นะ ก็ใครที่ติดตามก็ ขออภัยด้วยนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงไว้เนาะอ่ะก่อนไปดูสามนอยวันนี้เนาะแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กันด้วยนะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะแล้วก็ฝากเพจแอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามกับแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะฝากเข้าไปกดติดตาม ไปเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดได้นะแล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขเนาะของแอดว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะวันนี้วัน จันทร์ที่สิบเอ็ดเดือนมีนานะ เลขกำลังวันวันนี้เก้าสามเจ็ดเนาะสองตัวเน้นบนห้าสองนะ เสาร์อาทิตย์แอดไม่ได้ลงเนาะ ก็เรามาลุ้นกันวันจันทร์เลยนะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วลาวไม่ออกนะออกไม่ออกผล ลาวหยุด <coughs> เดี๋ยววันนี้แอดจะคำนวณให้ใหม่เนาะ จริงๆมันก็เป็นสูตรเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันต้องดูเลขกำลังวันประกอบนะ อ่าวันนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดเดือนมีนานะ ปีหกเจ็ด สามนอยนอยพีนอยปกนอยวีช่วงเย็นนะ อ่าวันนี้แอดให้ เด่นสี่ รองแปด อย่าลืมเอาสี่แปดไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เจาะสี่เก้า สี่เจ็ด สี่เก้าสี่เจ็ด สี่ห้า แปดเก้าแปดเจ็ด แปดห้า มาดูตัวเน้นเนาะ เน้นสี่สามแปดสาม อ่าเก้าระวังกับหัวเป็นหกเนาะ สามตัวสี่สาม แปด ห้าสองแปด สี่ เจ็ดแปด อ่ะสำหรับสามนอยวันนี้นะ วันนี้วันจันทร์เนาะเลขกำลังวัน เก้า สาม เจ็ด สอง ตัวเน้นบน ห้า สอง นะ สรุปเป็นเด่นสี่รองแปดอย่าลืมมาสี่ แปด ไปวิ่งรูดสิบเก้า ประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เจาะสี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า แปด เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า เน้น สี่ สาม แปด สาม นะ เก้าระวังกับหัวเป็นหกเนาะ แล้วก็สามตัว สี่ สาม แปด ห้า สอง แปด แล้วก็ สี่ เจ็ด แปด นะ สามนอยวันนี้ช่วงเย็นนอยพินอยปกนอยวี วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาเนาะ วันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้นะ เด่นสี่รองแปดนะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปเนาะลาวพัฒนาเนาะวันนี้มีลาวนะ วันนี้มีลาวพัฒนาโอเคนะ เจอกันคลิปถัดไปเนาะ วันนี้ก็เฮงๆรวยๆปังๆกันนะจ๊ะ เล่นพอค่ากับข้าวพอเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โอเคนะ วันนี้ไปก่อนนะ เจอกัน พรุ่งนี้นะ สามหน่อย วันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า